หลังจากที่ติดอยู่ในพม่าหนึ่งวัน มาดูกันว่าจะใช้ชีวิตยังไงถ้าไม่ใช่ประเทศตัวเองอะ
แล้วมัวจะไปสั่งไอ้นี่เราจะกลับยังไงประเทศไทย แล้วมีที่นอนเหรอคืนนี้ก็ไม่มีที่นอนเนี่ย
ใช่ค่ะสาเหตุหลักๆนี่ก็คือไอ้มะม่วงของพม่านี่แหละเพราะว่ามันอร่อยเกินไงโมก็คือต้องไปตามล่าหากินอะถ้าครั้งนี้ไม่ได้กินก็คือนอนไม่หลับอย่างแน่นอน แต่ก็จะนอนไม่หลับในคืนวันนี้แหละค่ะ
ติดที่พม่าหนึ่งวัน search หาอะไรก็ไม่มี
แล้วเราจะกลับยังไงอะบัตรประชาชนหนูก็หาย
ก็คือตอนนี้ได้โรงแรมแล้วนะคะ แต่นี่ก็ไม่รู้ไงว่าที่พม่าตอนกลางคืนเขาเที่ยวที่ไหนกัน
ไม่รู้ไม่มีอะไรไปเลยงี้
เออ ไม่มีที่ไหนให้ไปเลย
โอ้ยมีที่เที่ยวอะไรมั่งอ่ะ
เมืองพม่าไม่มีอะไรให้เที่ยวเลยเหรอวะ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ตอนกลางคืน
ด้วยความที่เราอยากรู้อยากเห็นบ้านเขาไง ก็เลยขอเหมารถที่โรงแรมค่ะ แต่ไอสิ่งที่ยากที่สุดเลยก็คือการที่พวกโมเนี่ยไม่มีโลกโซเชียลให้เล่นเลย ไม่รู้จะไปติดต่อใครแล้วก็ไม่มีใครแนะนำด้วย ก็เลยเห็นร้านนี้ข้างทางค่ะ ก็เลยตัดสินใจกับเพื่อนๆว่าเข้ามากันเลย ถ้าไม่งั้นข้าวมื้อค่ำวันนี้คงไม่ได้กินแน่นอน แล้วประเด็นนี้คือไม่รู้จริงๆเลยนะคะว่าประเทศพม่าเขาเที่ยวที่ไหนกัน แล้วด้วยไอความที่พวกโมไม่กล้าออกไปไหนไกล ได้อยู่แค่ท่าขี้เหล็กค่ะ แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นพอออกมาไม่ถึงไหนทุกคน โอ้โห ฝนตกไม่พอนะทุกคนน้ำท่วมพม่าแบบหนักมาก ท่วมชนิดที่ว่าแบบมันจมไปครึ่งขาเลยอะทุกคน ตอนแรกรถเขาก็ใจดีพยายามจะลุยน้ำมาให้ แต่นี่ก็กลัวรถเขาจะพังไง ก็เลยตัดสินใจเดินไปเองกันค่ะ โอ้ยมาเที่ยวรอบนี้เหมือนผู้ประสบภัยเลยว่ะ